สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมิวนะคะ ก็ไลฟ์สดที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ เอ่อเป็น live พิเศษนะคะ live ที่ หกสิบสี่ เดี๋ยววุจะขอแชร์ เอ่อไปกลุ่ม ที่มันขึ้นมานะคะ อ่า แล้วก็จะแท็ก นะคะไป หาเพื่อนๆ บางคนอย่างนี้ดีกว่านะ ก็ live นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ รู้สึกตอนนี้เวลาที่เมืองไทยจะเป็นประมาณ เจ็ดโมงเช้านะ ก็มีเพื่อนๆตื่นนะคะ แล้วก็บางคนยังไม่ตื่นเพราะว่าเอ่อมันเช้ามากนะ สิ่งที่สำคัญก็คือ วันนี้ต้องสรุปนะคะ แล้วก็ต้องเคลียร์ทุกปัญหาจริงๆนะ จริงๆมันก็มันก็จะพูดว่าอะไรอ่ะ มันก็ เอ่อควรจะเคลียร์ไปแล้ว แต่ที่ผ่านมาคือไม่ได้เล่า ทั้งหมดอ่ะนะ ไม่ได้พูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้เพื่อนๆฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันไม่พูดนะคะ แล้วก็ พลังงานมันยังติดอยู่อ่ะ มันก็ไปต่อไม่ได้นะ เพราะคำสอนขององค์พุทธเจ้านะคะ องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรนะ ท่าน กำลังจะตัดลงมานะคะ สิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะเคลียร์นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เคลียร์แบบเรื่อง ที่เพื่อนๆรู้และอาจจะไม่รู้นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในศิวิไลซ์จะบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะเป็นการเอ่อ เรียกว่าอะไร เป็นการ เผยแพร่นะ เป็นความตั้งใจของมิวนะคะเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือเอ่อตอนแรกมิวโพสต์ข้อความนะใน Facebook นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การนั่งสมาธินะ เกี่ยวกับการเปิดจักระ แล้วก็เชื่อมพลังงานธรรมชาตินะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อโพสต์ติดกันนะแล้วมันยาวนะ เลยมีความรู้สึกว่ามันมันเยอะไปแล้ว คนอาจจะไม่อยากอ่านนะ แล้วก็ประกอบกับปีที่แล้วนะคะ มีเหตุการณ์โควิดนะทำให้ต้องหยุดงานอยู่กับตัวเองนะคะ แบบปิดหมดเลยอะครั้งแรกนะ ประมาณสามเดือน ก็ไม่รู้จะทำอะไรว่างๆ ไลฟ์สดดีกว่านะ ไลฟ์ทุกอย่างที่เป็นความจริงนะ ไลฟ์อยู่กันตั้งแต่แรก เอาอย่างนี้ดีกว่า จนมาถึงวันนี้ก็คือ เอ่อเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะคะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดเดือนประมาณนี้ แล้วก็สามเกือบสามร้อยไลฟ์จริงๆนะคะ ที่ดูล่าสุดเนี่ยสองร้อยเก้าสิบกว่าไลฟ์นะ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีทั้งคนเข้านะ คนออก คนเข้าใจไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวก็เหมือนกันจะบอกว่าไลฟ์มานะที่บอกเกือบสามร้อยไลฟ์เนี่ยรู้ไหมว่า ไม่มีไลฟ์ไหนนะคะที่พูดยากเท่ากับไลฟ์นี้เลยนะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ สะเทือนที่สุดแล้วแล้วก็รับมานานแล้วนะในในหลายๆเรื่องนะคะที่หลายๆคนไม่เคยรู้ไม่เคยพูดที่ไหนเหมือนกันแต่จะบอกตอนนี้รับไม่ไหวแล้วนะรับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแจ้งความจริงให้คุณรู้นะเพราะว่ามัน สำคัญแล้วว่าคุณจะไปต่อแบบไหนคำสอนพุทธเจ้าจะมาคุณจะเลือก ทางเดินแบบไหนนะก่อนหน้านี้บอกแล้วว่า คุณตัดสินใจเอาเองนะไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกจะย้อนกลับไปนะคะก็คือเอ่อได้ทำหนังสือพระพุทธเจ้านะที่ เอ่อเรียกว่าอะไรผู้สละไม่อยากเรียกว่าทีมงานเพราะว่าเราไม่ได้จ้างเขานะคะก็คือทำด้วยใจอ่ะก็ประกอบไปด้วยคุณอใช้ชื่อย่อแล้วแล้วกันนะหลายๆคนคงจะรู้นะคะเพราะว่ามีการทำโปรแกรม Zoom นะอ่าคุณอคุณยอนะคะตัวย่อนะแล้วก็ คุณนอนะคะกลุ่มหลักๆเนี่ยแล้วก็ อ่าคุณปอมีหลายๆคนน่ะที่อยู่ในส่วน หัวหัวแถวหมายความว่ายังไงก็คือช่วยงานพุทธเจ้าโดยตรงแล้วก็มิวได้คุยตั้งแต่แรกนะซึ่ง อยู่ห่างกันน่ะ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะมิวอยู่ที่สหรัฐก็คุยทาง เอ่อ เฟซบุ๊ก นะคะที่เป็น Messenger โทรไปนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือเรา ไม่ได้คุยทุกเรื่องนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยแล้วเขาก็ตั้งกลุ่ม สละเกื้อกูลขึ้นมาจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ฟังให้ดีนะที่มีการเอ่อ สแกนบาร์โค้ดแล้วก็ให้คุณโอนเข้าเงินนะคะตอนนั้นน่ะมิวไม่ไม่ได้รู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะไม่รู้อะไรเลยนะคะว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรนะแต่ที่เข้าใจก็คือทำ ช่วยเหลืองานหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับศิวิไลนั่นแหละเพราะว่ามันมีการจัดกิจกรรมนะคะแล้วก็เอาเงินตรงนั้นน่ะมาช่วยนะ แล้วก็มีส่วนอื่นๆน่ะที่ที่ไม่อยากจะพูดเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เอ่อจะพูดเท่าที่พูดได้นะคะแต่เป็นความจริงนะความสัตย์จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพูดเนี่ยต่อหน้า พระอาทิตย์ท้องฟ้าเลยอยู่กลางแจ้งนะ เสร็จแล้วก็ กิจกรรมตอนแรกก็เอ่อ มีไปที่คอนโดนะคะไป ชมพระอาทิตย์ท้องฟ้าซึ่งเห็นด้วยนะเพราะว่าอะไร <laughs> มีรถมาการขโมย มันไม่เสียค่าใช้จ่ายอะนึกออกไหมแล้วมันก็ไม่ได้ไกลนะอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยคุณไปคุณก็ไปรับพลังงานเสร็จแล้วคุณก็ เอ่อ ลงมา ข้างล่างมีห้องประชุมก็ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอีกนะคะตรงนั้นนะเห็นด้วยแต่หลังจากนั้นมามันเริ่มมีการจัดกิจกรรมถี่ขึ้นนะอย่างเช่นมีดูหนังนะจากเอ่อเดือนละครั้งก็เป็นอาทิตย์ละครั้งและอาทิตย์หนึ่งหลายๆครั้งวันเว้นวันก็มีนะแล้วก็มีรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ กิจกรรมใหญ่ที่ผ่านมาคือวันที่สิบสามนะซึ่งอันนั้นน่ะมิวเป็น ตัวตั้งตัวตีก็คือเป็นหนึ่งนะคะที่ เรียกว่าอะไรผู้ก่อตั้งให้เพื่อนๆได้มาเจอกันนะเพื่ออะไรเพื่อส่งพลังงานบวกเพื่อ พบปะครอบครัวศิวิไลใช้คำนี้ดีกว่านะคะแล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะมันมีปัญหาเกิดขึ้นคุณที่มิวเอ่ยชื่อไปแล้วนะคะเมื่อกี้สี่ห้าชื่อเนี่ยเขาไม่อยู่นะหมายถึงเขาออกจากศิวิไลไปแล้วแต่ ตอนที่ยังไม่ทราบเรื่องความจริงนะไม่เข้าใจนะคะนึกว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่มีคน อื่นบุคคลอื่นมาดึง ครอบครัวเราหรือ เขาเรียกว่าอะไรดึงตัวใช้คำนี้เพื่อนๆไปนะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้เกิดจากตรงนั้นมันเกิดจากปัญหาภายใน ตั้งใจฟังให้ดีนะโดยที่ เอ่อไม่รู้มาก่อนเพิ่งจะรู้นะ จริงๆมันก็มีเรื่องเข้ามาแต่พยายามข้ามผ่านไม่สนใจอ่ะนะพยายามจะ ให้มันผ่านไปพยายามจะให้มันดีที่สุดใช้ชีวิตที่ดีที่สุดพยายามจะให้โอกาสทุกคนนะคะได้เอ่อทำในสิ่งที่ ที่ถนัดของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกต้องมันดีกับผู้อื่นอ่ะคือพยายามจะ ให้มันไปต่อได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันไปต่อไม่ได้เพราะอะไร มันถึงเวลาที่ต้องแบ่งจริงๆแล้วอะระหว่างคำสอนที่เป็นของจริงนะโดยที่ไม่มี เรื่องผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นน่ะนะคะจะบอกเรื่องนี้ก่อนจะชี้แจงนะเงินที่อยู่ในสลากเกื้อกูลที่โอนมานะคะจากกลุ่มผู้ดูแลกลุ่มแรกตอนนี้มาอยู่ที่คุณองุ่นนะเหลือยอด ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะแล้วก็ เงินอีกก้อนหนึ่งที่ร่วมกิจกรรมกับมิววันที่สิบสามที่ตอนแรกว่าจะจัด กิจกรรมใหญ่เดือนนี้นะแต่ไม่ได้จัดเพราะมันมีปัญหาก่อนนะคะอยู่ที่โอเล่นะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคือถ้าเป็นความตั้งใจของมิวนะตั้งแต่แรกไม่ได้อยากให้มีโอนเงินหรืออะไร ก็แล้วแต่นะเพราะว่า พอมีเรื่องเงินมามันเป็นแบบนี้คือจากที่มันบริสุทธิ์มันจะไม่บริสุทธิ์นะแล้วก็ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกหลายอย่างนะคะสะเทือนทั้งหมดนะแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ถูกคือให้ สละไม่ใช่เอาพระพุทธเจ้าเป็นข้ออ้างในการที่จะหาผลประโยชน์ส่วนตัวนะใช้คำนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนจะรู้ว่าทุก live นะจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มิวเสียใจนะแล้วก็เป็นความ ผิดของมิวนะคะที่เวลาพูดทุกครั้งอ่ะจะพูดชื่อถ้าคุณสังเกตนะเวลาพูดไลฟ์ก็จะบอกว่าพอมิวเป็นคนรู้คุณคนใช้คำนี้ใครช่วยงานนะคะก็ให้เกียรติให้ ให้เครดิตเขาอ่ะถ้าคุณไปย้อนดูนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราไม่สามารถ รู้ใจเขาได้เราไม่สามารถควบคุมใครได้เราจะรู้ไหมว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าเราจะรู้ไหมว่าวันหนึ่งเขาจะ เป็นอย่างนี้อยู่ไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมิวให้เครดิตใครหลายๆคนและสิ่งที่มันพลาดก็คือเขาเอาเครดิตนั้นไป หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย live เนี้ยตั้งใจฟังให้ดีนะคะว่าหลังจากนี้ไปนะมิวจะไม่ไลฟ์ในหน้า Milky Way แล้วนะคะมิวจะ create เพจขึ้นมาอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นรูปพระเจ้าสีรุ้งและ เพจนี้จะชื่อว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระศรี อริยเมตไตรนะทุกหนึ่งทุกอย่างรวมเป็นหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะโพสต์ไปหน้า Facebook เพราะฉะนั้นไลฟ์ครั้งหน้าคำสอนมาจะไม่มีในหน้า Milky Way แล้วเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหลายๆคนนะคะแอดเพื่อนมาไม่ได้ ไม่ได้รังเกียจนะจะบอกว่าแต่ เวลาคุยส่วนตัวข้อความเนี่ยมันมีผลกระทบด้านพลังงานนะคะบางคนก็มาคุยเรื่อง เรื่องส่วนตัวเรื่องแบบ จะบอกว่าอะไรที่เราที่เราไม่ได้อยากจะรู้ความจริงเราไม่ได้อยากจะรู้เรื่องใครเรื่องอะไรเลยนะอยากจะทำเอ่อสิ่งที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆไปปฏิบัติแล้วก็อยู่กับตัวเองได้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะโดยที่ไม่พึ่งคนอื่นไม่พึ่งสิ่งใดอ่ะแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นของแต่ละบุคคลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะจะพูดถึงใครนะคะ ที่รับรองหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าหนึ่งให้โอกาสสอง ไม่คิดว่าเขาจะไม่เปลี่ยนนะจากสิ่งที่เขาเคยทำและไม่คิดว่าเขาจะเอา เอ่อเรื่องเราไปพูดข้างหลังแล้วทำให้เกิดการแตกแยกในกลุ่มอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้เป็นต้นไปศิวิไลคำสอนนะมิวจะเผยแพร่คนเดียวฟังให้ดีนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับคทาพลนะมิวไม่เกี่ยวแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณจะโพสต์นะคะแท็กมิว ก็แท็กมิวแท็กคทาพลก็แท็กคทาพลมิวกับคทาพลไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะในทางคำสอนพุทธเจ้านะไม่ใช่หมายความไม่เกี่ยวข้องคือไม่เป็นพี่น้องกันคือเป็นพี่น้องกันอ่ะมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความจริงนึกออกไหมแต่ที่จะพูดเนี่ยคือไม่รับรองและไม่มีอะไรเกี่ยวเนื่องกันระหว่างคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจฟังให้ดีนะคะไม่อยากจะพูดเลยเรื่องนี้แล้วก็ ไม่อยากจะพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าขอให้คุณเข้าใจ ว่าถึงตรงนี้ความจริงมันพิสูจน์มาอยู่แล้วและต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้พลังงานไปต่อไม่ได้เมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันคนหนึ่งทำด้วยใจกับอีกคนหนึ่งทำเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะมันไปด้วยกันไม่ได้ อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจนะว่ามัน ถึงเวลาแล้วนะคะแล้วก็ ยอมรับความผิดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะทุก Live ที่พูดก่อนหน้านี้จะพูดตลอดนะทุกคนที่ไม่รู้ความจริงหรือว่าเอ่อทุกคนที่ดู เห็นตามเพราะว่ามิวบอก แต่ตอนนี้มิวบอกเลยว่ามันมัน เอ่อ ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะต้องทำปัจจุบันและเริ่มตอนนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปนะคะแล้วไม่มีการโอนอะไรอะไรทั้งนั้นนะส่วนเงินที่อยู่ที่องุ่นนะคะเดี๋ยวจะแจ้งนะว่าเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรนะคะแล้วส่วนที่โอเล่เนี่ยเก็บไว้เพราะปีนี้มิวจะกลับเมืองไทยยังไม่ได้บอกใครนะและกิจกรรมมิวจะจัดเองนะคะแล้วไม่มีการเรียกเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นฟังให้ดีนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าตอนนี้มันคือจุดที่เปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงแล้วนะคะไม่ใช่มีใครผิดไม่ใช่มีใครถูกและการที่คุณเลือกรับข้อมูลข่าวสารคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะว่าอะไรมันคือของจริงอะไรมันคือสิ่งที่ใช่เพราะมองเห็นแล้วว่าบางครั้งข้อความแบบที่มันไม่ดีอ่ะที่เขาโพสต์คุณก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ แชร์นะคะแชร์แบบว่า โดยที่คุณไม่รู้อะว่ามันมันไม่มีประโยชน์มันไม่ดีคือแยกไม่ได้แล้วตอนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้จะไม่รู้จะช่วยยังไงนี่คือสิ่งที่ทำได้นะบอกได้แค่นี้นะคุณต้องใช้ ใจให้เยอะมากและต้องใช้วิจารณญาณด้วยไม่ใช่ใครพูดอะไรก็เชื่อเอาเรื่องความสำเร็จเรื่องเงินทำให้คุณหลงฟังให้ดีนะ คุณพรศิรินบอกส่งกำลังใจให้ คุณไม่รู้ว่ามิวต้องเจออะไรบ้างนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบอาทิตย์ที่แล้วใครมีปัญหาอะไรก็มาลงที่มิว ใครมีปัญหาอะไรก็มาโพสต์ว่าเป็นเพราะมิว นะ ซึ่งมิวแบบ เสียใจนะมากๆนะความรู้สึกอ่ะมันมันสะเทือนแบบ คุณคิดว่ามิวจะรู้สึกคือว่ามิวจะเป็นยังไงอย่างนี้ดีกว่า ที่ต้องพูดแบบนี้ อ่าก็ ขอชี้แจงประมาณนี้และครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆก่อนหน้านี้ก็พูดแล้วว่าเออจะไม่พูดพลังงานลบพยายามจะไม่แต่ ไม่ได้นะถ้าไม่พูดความจริงถ้าไม่พูดทั้งหมดเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อยากให้รู้เลยว่าแยกกันนะไม่เกี่ยวข้องกันแล้วก็แล้วแต่คุณคุณจะตามใครตามอาจารย์จะอะไรมันคือเรื่องของคุณแต่ ไม่เกี่ยวข้องกับศิวิไลนะไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะคะ สิบกว่าเดือนเนี่ยคือตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาดี และก็มีส่วนที่ไม่ดี เพราะว่าจะพูดว่าอะไรคนเรามันเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่าง ซึ่งอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเรื่องนี้ก็แล้วแต่ แต่มีการคุยกันนะ ก่อนที่จะมาคุยกับคุณเนี่ย แต่เขาไม่เขาไม่รับฟังนะคะ เพราะฉะนั้น ถือว่าข้ามผ่านแล้วกันนะ ขอพูดครั้งสุดท้าย แล้วก็อยากจะให้ เพื่อนๆไปต่อได้ ไปพร้อมกันเนี่ยแหละนะคะ ไลฟ์หน้าเนี่ยเดี๋ยว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หรือมะรืนตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะ น่าจะประมาณวันที่สามคำสอนมาให้มิวทำเพจเสร็จแล้วมิวจะ โพสต์ลงนะคะ แล้วก็ สามารถไปรับฟังได้ไลฟ์สดนะคำสอนขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรใครที่อยากจะกลับบ้าน ใครที่ อยากจะ หลุดจริงๆอ่ะขอให้ติดตามนะ เพราะว่ามัน มันดีที่สุดมันจริงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไร ที่จริงกว่านี้แล้วอะนะรับประกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่เอามาให้คือสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ทำมาด้วยความปรารถนาดี แล้วก็ไม่สามารถจะไปบังคับ หรือไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้ว่าใจคนจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะ อ่าประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะ พบกันใหม่นะ ครั้งหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนยืนหยัดนะ อยู่ในความจริง ความถูกต้อง ความจริงไม่ได้หมายความว่า เป็นแค่สิ่งที่คุณคิดเอาเอง ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยนะ คำว่าสัจธรรมที่บอกว่าไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เดือดร้อนผู้อื่น นั่นคือความจริงไม่ใช่คิดเอาเองนะ อ่า ลาไปก่อนนะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ ใครจะตามใครก็แล้วแต่นะ ที่บอกก็คือไม่เกี่ยวกันต่อนนี้ไม่ รับผิดชอบนะคะ ในส่วนของคทาพลนะ ไม่เกี่ยวกันแล้วนะคะ ในเรื่องพลังงานการทำงานเนี่ยส่วนพุทธเจ้านะ แต่ความเป็นพี่น้องก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเขาจะไม่เป็นก็แล้วแต่นะ เพราะว่าบังคับใครไม่ได้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะ จริงๆเอาน้องๆมาแต่มันไม่อยากให้เขามาวิ่งเห่านะ อยากจะคุยให้จบประเด็นนี้แล้วหลังจากนี้เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันแล้ว แล้วหวังว่าจะไม่มีใครมาถามอะไรก็แล้วแต่เรื่องเงินนะ เรื่องความประพฤติที่บอกไปล่วงละเมิดทางเพศมีแบบนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกมันเยอะมาก คุณไม่รู้ว่ามีต้องรับอะไรบ้างนะ ไม่เกี่ยวกันแล้ว ตอนนี้คุณมีอะไรคุณไปถาม เขาเองนะ หรือไปถามคนอื่นก็ได้ที่เขาออกไปเพราะสาเหตุอะไร ถ้าคุณอยากรู้นะคะ แต่มิวไม่พูดแล้วนะ เอาเป็นแค่นี้แล้วกันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีพบกันใหม่ครั้งหน้ากับคำสอนขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ที่เป็นคำสอนจริงแท้แน่นอนนะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขไปละ สวัสดีค่ะ